เรื่องราวความหลอนที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้นเกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเธอคนนี้ได้มีโอกาสย้ายเข้าไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ครับเธอตัดสินใจเลือกที่นี่เพราะว่ามันราคาถูกและตรงโจทย์ที่เธอต้องการทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่ได้คาดคิดมาก่อนคือที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีความน่ากลัวบางอย่างซ่อนเอาไว้อยู่ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบประสบการณ์เกี่ยวกับที่พักไม่ว่าจะเป็นบ้านหอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์ก็ตามฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นและขนลุกอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ประสบการณ์ในวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณจิตนะครับ เป็นประสบการณ์ตรงในตอนที่เธอเพิ่งจะย้ายหอพักที่ใหม่ ในตอนนั้นคุณจิตเพิ่งเปลี่ยนงานได้ไม่นาน เงินเดือนลดน้อยลงกว่าเดิมและยังไม่มากพอที่จะพักอาศัยอยู่ในคอนโดใจกลางเมืองครับ เธอก็เลยเริ่มมองหาห้องเช่าราคาถูกในย่านชานเมืองเป็นหลัก จนมีโอกาสได้ไปเจอกับประกาศห้องพักในเว็บไซต์แห่งหนึ่ง ในโพสต์นั้นได้แสดงให้เห็นว่าห้องพักแห่งนี้เป็นห้องเปล่าขนาดกลางที่ตั้งอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี ที่น่าสนใจก็เป็นเพราะว่าราคาค่าเช่าที่มันถูกเกินกว่าห้องพักทั่วไปที่เธอเคยเจอมา แค่เพียงเดือนละ สองพัน บาทเท่านั้นแต่ผมเชื่อว่าเมื่อเจอแบบนั้นเข้าเป็นใครก็คงต้องคิดไว้ก่อนครับ เพราะต่อจะให้อยากได้ห้องพักมากขนาดไหนมันก็ทำให้รู้สึกลังเลอยู่เหมือนกัน ราคามันถูกเกินไปจนน่าสงสัยหรือเปล่า แต่หลังจากที่คุณจิตนั่งดูไปเรื่อยๆครับ ดูภาพห้องที่มันโปร่งสะอาดตารวมถึงมีหน้าต่างบานใหญ่ คุณจิตจึงตัดสินใจลองติดต่อขอนัดดูห้อง ในวันต่อมาเธอก็เดินทางไปถึงอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ในช่วงเวลาตอนบ่าย ตัวอาคารเป็นตึกเก่าสี่ชั้นถูกทาด้วยสีฟ้าหม่นๆ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งทาสีใหม่แต่ลักษณะโครงสร้างกับสภาพโดยทั่วไปก็ยังคงทิ้งร่องรอยความเก่าให้เห็น ทางเดินตามพื้นบางจุดมีรอยแตกร้าว รวมถึงบันไดที่มีกลิ่นฝุ่นอับๆคล้ายกับตึกที่ขาดการดูแลรักษามานาน เจ้าของอาคารเป็นผู้หญิงวัยกลางคน เธอได้พาคุณจิตเดินขึ้นไปดูห้องที่ชั้นสามครับบรรยากาศแต่ละชั้นที่เดินขึ้นไปนั้นพบว่าห้องพักทุกห้องเต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ของผู้พักอาศัยวางอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางรองเท้ากระเป๋าหรือแม้แต่ถุงขยะก็ตามที แต่พอขึ้นไปถึงที่ชั้นสามแล้วบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณจิตรู้สึกได้ในทันทีเลยครับว่าชั้นนี้มันเงียบผิดปกติ เงียบจนได้ยินเสียงรองเท้าแตะของเธอเองดังกึกก้องอยู่ตามทางเดิน ห้องพักทุกห้องปิดเงียบทางเดินว่างเปล่าไม่มีข้าวของเหมือนชั้นที่ผ่านมา เมื่อเดินขึ้นไปถึงที่ชั้นสามคุณป้าก็พาคุณจิตเดินเลี้ยวขวาเดินไปตามทางเดินกลางที่เงียบสงัด เมื่อดูจากสายตาก็รู้ได้ในทันทีครับว่าทางฝั่งนี้ไม่มีคนเช่าอยู่เลยแม้แต่ห้องเดียวคุณจิตพยายามสังเกตมองไปรอบๆตัว หันกลับไปดูที่ด้านหลังและได้เห็นว่าถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายไปอีกทางหนึ่งยังพอเห็นชั้นวางรองเท้าที่ตั้งอยู่หน้าห้องประมาณสองห้อง เห็นแบบนั้นมันก็เลยทำให้เธอพอจะสบายใจขึ้นมาได้บ้างครับ ว่าตัวเธอเองก็คงไม่ใช่ผู้เช่าเพียงคนเดียวบนชั้นนี้อย่างแน่นอน คุณป้าเจ้าของได้บอกกับเธอนะครับว่าที่ชั้นสามนี้เป็นชั้นที่ไม่ค่อยมีคนมาเช่าสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่มันไม่มีลิฟต์ครับต้องเดินขึ้นบันได แกก็เลยตัดสินใจจัดโปรโมชั่นห้องพักราคาถูกเพื่อหวังว่าอาจจะมีคนสนใจ และฝั่งนี้ก็ว่างอยู่ทุกห้องให้คุณจิตเนี่ยสามารถเลือกได้เลยครับว่าเธออยากจะพักที่ห้องไหน ในตอนนั้นคุณจิตก็พยายามมองหาห้องที่เธอชอบนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรโดนใจ คุณจิตเดินตรงไปสุดทางไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องสุดท้าย และหลังจากที่เปิดประตูเข้าไปเธอเองก็รู้สึกได้ทันทีครับว่าห้องนี้แหละมันคือห้องที่ใช่ เพราะว่าภายในห้องดูโล่งโปร่งมีลมพัดเย็นสบาย แถมยังเป็นห้องมุมที่ไม่ติดกับห้องคนอื่นๆและคงไม่มีใครเดินผ่านไปผ่านมาอย่างแน่นอนเมื่อเจอแบบนั้นเข้าคุณจิตก็ไม่รอช้าครับรีบหันไปหาคุณป้าเจ้าของทันทีและบอกว่าเธอเนี่ยต้องการจะเลือกห้องนี้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆนะครับ เพราะว่าสิ้นสุดคำพูดนั้นทางเจ้าของก็ถึงกับชะงักไปนิดนึง ยืนจ้องหน้าเธอนิ่งๆเหมือนต้องการจะพูดบอกอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจ คุณป้าเองตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มจางๆว่าได้จ้ะ ถ้าหนูชอบก็เชิญตามสบายเลย ก็ตกลงกันตามนั้นนะครับ ลงไปทำสัญญาจ่ายเงินค่ามัดจำกันเสร็จเรียบร้อย สองถึงสาม วันผ่านมาคุณจิตก็ขนย้ายข้าวของเข้ามาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ วันแรกที่ย้ายเข้าไปเธอบอกว่าเธอเองรู้สึกดีมากๆเลยนะครับ ที่ถึงแม้ว่าห้องพักห้องนี้มันอาจจะดูเงียบเหงาไปบ้าง แต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกสงบ พักผ่อนได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีใครมารบกวนเธอใช้เวลาในวันนั้นทั้งวันไปกับการทำความสะอาด จัดของให้เข้าที่เข้าทางหลังจากนั้นก็เข้านอนในช่วงตอนหัวค่ำ ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีเลยใช่ไหมครับ แต่แค่เพียงคืนแรกเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นในทันที คืนนั้นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งครับคุณจิตก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะมีเสียงบางอย่างดังมาจากประตูหน้าห้อง ก๊อก ก๊อกก๊อก เสียงเคาะเบาๆสามครั้ง ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดังมากแต่ในช่วงเวลากลางดึกแบบนี้มันก็ชัดเจนมากพอที่จะทำให้เธอได้รู้ครับ ว่าคนที่มาเคาะนั้นใช้นิ้วมือเคาะลงไปอย่างตั้งใจคุณจิตลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยอาการงัวเงีย เธอค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปส่องที่ช่องตาแมวในทันที แต่สิ่งที่พบมีเพียงความว่างเปล่าครับ ไม่มีใครยืนอยู่ที่หน้าห้อง ทางเดินยังคงมืดและเงียบสงัดอยู่เหมือนเดิม เสียงบาลาดจากหลอดไฟนีออนยาวรุ่นเก่าดังกึกก้องอยู่ในความเงียบ ยิ่งทำให้บรรยากาศมันดูวังเวงมากขึ้นไปอีก ในตอนนั้นคุณจิตบอกว่าเธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเพียงแค่หูฝาดหรือว่าอาจจะมีคนมาเคาะผิดห้อง เธอจึงเดินกลับมากระโดดขึ้นเตียงเสร็จแล้วก็นอนต่อ คืนแรกผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยนะครับ แต่ในคืนวันที่สองเสียงนั้นมันก็ดังขึ้นมาอีกแล้ว ก๊อก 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 เวลาเดิมเลยนะครับคือตีหนึ่งกว่าๆได้ยินแบบนั้นคุณจิตก็ไม่รอช้ารีบเด้งตัวขึ้นจากเตียงและก้าวเท้าเดินไปยังประตูในทันที เธอรีบใช้ใบหน้าแนบไปที่ตาแมวและมองออกไปที่ด้านนอก ตั้งใจจะรู้ให้ได้ครับว่าใครกันนะที่มาเคาะประตูในช่วงเวลาดึกดื่นแบบนี้ แต่เธอเองก็ยังคงไม่เจออะไรครับ มีเพียงความว่างเปล่า ซึ่งในวันนี้คุณจิตตัดสินใจเปิดประตูออกไปดูที่หน้าห้องเลยนะครับ เธอพยายามสอดสายสายตามองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบเจอใครหรืออะไรที่ผิดปกติเลย มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในห้องนี้มันไม่ได้จบแค่เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลายวันผ่านไปเสียงเคาะยังคงดังขึ้นอย่างไม่ขาดสาย ช่วงเวลาเดิมเลยครับก็คือตีหนึ่งกว่าๆเคาะสามครั้งเบาๆและในทุกครั้งมันก็มักจะจบด้วยการที่คุณจิตนั้นเปิดประตูออกไปดูแล้วก็ไม่พบเจออะไรครับ เธอบอกว่าเธอเจอแบบนั้นอยู่หนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยนะครับ ในตอนนั้นคุณจิตก็ได้แต่คิดว่าตัวเองเนี่ยคงโดนแกล้งอย่างแน่นอน โดนบ่อยจนเริ่มที่จะชินแล้วครับ เธอก็เลยทำเป็นไม่สนใจอยากจะเคาะก็เคาะไปช่างมันก็แล้วกัน คุณจิตเองก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ห้องแห่งนี้มาเรื่อยๆนะครับ ทุกอย่างดูดีดูเป็นปกติมากๆถึงแม้ว่ามันจะเงียบและดูวังเวงไปหน่อยเท่านั้นเอง จนมีอยู่คืนหนึ่งครับขณะที่คุณจิตกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในห้อง เธอเองจำได้ดีเลยนะครับว่าค่ำคืนนั้นมันเป็นคืนที่อากาศร้อนมากๆเธอจึงตัดสินใจหมุนเปิดบานเกล็ดที่หลังห้องทิ้งไว้เปิดผ้าม่านเพื่อตั้งใจให้อากาศถ่ายเทเวลาในตอนนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วครับ คุณจิตบอกว่าเธอเองดูหนังจบแล้วและกำลังจะลุกไปอาบน้ำ แต่อยู่ๆก็ได้กลิ่นบุหรี่ลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ คุณจิตก็หันมองไปรอบๆตัวรวมถึงจ้องมองไปยังบานเกล็ดหลังห้อง เพราะเธอคิดว่าน่าจะเป็นลมที่ลอยมาจากด้านนอก คงมีใครแถวนี้ไปยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ระเบียงอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นครับ เพราะว่าสายตาเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ตรงระเบียง ใช่ครับระเบียงห้องของเธอไม่ใช่ของใครคนอื่นเลย ผู้ชายคนนั้นยืนหันหลังยืนนิ่งๆมีเพียงไฟสีแดงจุดเล็กๆกำลังสว่างวาบอยู่ในความมืด ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงแต่ในช่วงเวลาตอนนั้นเธอบอกว่าเธอเองไม่ได้รู้สึกกลัวเลยนะครับ เธอร้องตะโกนโวยวายออกไปทันทีถามว่าใครอะ พูดจบก็เดินตรงไปที่บานเกล็ด ตั้งใจจะมองให้ชัดครับจับให้ได้คาหนังคาเขา คิดว่าผู้ชายคนนั้นต้องเป็นโจรหรือไม่ก็ขโมยที่แอบปีนข้ามมาอย่างแน่นอน แต่เวลาแค่เพียงเสี้ยววินาทีครับตอนที่เธอลุกขึ้นไปดูสิ่งที่พบมีเพียงความว่างเปล่า ที่ระเบียงหลังห้องไม่เจอใครเลยครับ เห็นแบบนั้นมันทำให้คุณจิตถึงกับยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว บรรยากาศรอบตัวเย็นวาบลงทันที เธอบอกว่าเธอกลัวมากครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้ชายคนนั้นจะหายไปอย่างรวดเร็วและไร้ร่องรอยแบบนี้ หรือว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ค่ำคืนนั้นคุณจิตเธอนอนไม่หลับเลยครับ พยายามข่มตาอยู่หลายชั่วโมงแต่ทำยังไงก็นอนไม่หลับสักที ซึ่งคืนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคืนนะครับที่ช่วงเวลาตีหนึ่งกว่าๆก็ยังคงมีเสียงเคาะประตูปริศนาดังขึ้นสามครั้งเหมือนเช่นทุกวัน แต่ตัวของคุณจิตเองได้แต่นอนคุมโปงครับไม่กล้าลุกขึ้นไปดูแต่อย่างใด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้เธอตัดสินใจได้ในทันทีเลยนะครับ ว่าเธอคงไม่สามารถพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ได้อีกต่อไป เธอมีการวางแผนว่าจะพยายามหาที่ใหม่ให้เร็วที่สุด อยู่ให้ครบหนึ่งเดือนหลังจากนั้นก็จะรีบย้ายออกแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ายังไม่ทันครบเดือนก็มีเรื่องสุดหลอนเกิดขึ้นจนได้ สุดสัปดาห์นั้นเป็นช่วงวันหยุดยาวครับ คุณจิตตัดสินใจเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างสบายใจไม่ต้องหวาดระแวงเหมือนตอนที่พักอยู่ที่ห้อง แต่วันหยุดมันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ในวันนั้นเธอเดินทางกลับมาถึงที่อพาร์ตเมนต์ในช่วงเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน ระหว่างที่เธอก้าวเดินขึ้นไปบนห้อง ที่ชั้นหนึ่งและชั้นสองบรรยากาศก็ยังคงคึกคัก ได้ยินเสียงทีวีได้ยินเสียงพูดคุยลอยดังมาจากห้องอื่นๆอยู่เป็นระยะ แต่บรรยากาศทั้งหมดมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเธอเดินขึ้นไปถึงชานพักระหว่างชั้นสองกับชั้นสาม ที่ชั้นสามนั้นเงียบสงัดเลยครับ ไร้สัญญาณของสิ่งมีชีวิตดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก คุณจิตเธอค่อยๆเดินช้าๆเดินขึ้นไปทีละขั้นด้วยความรู้สึกหวาดระแวง และเมื่อเธอก้าวเท้าไปถึงที่ชั้นสามคุณจิตก็ถึงกับชะงัก เพราะสายตาเห็นได้ในทันทีครับ ว่ามีใครบางคนกำลังยืนอยู่ที่หน้าห้องของเธอ สิ่งที่เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งสวมใส่เสื้อกั๊กวินมอเตอร์ไซค์ซีดๆเก่าๆ กางเกงยีนขายาวสวมหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบผู้ชายคนนั้นกำลังยืนนิ่งๆหันหน้าเข้าประตูห้อง คุณจิตเห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากสิครับ เธอรีบเบี่ยงตัวหลบในทันทียืนแอบอยู่ตรงบันไดและแอบมองอยู่แบบนั้น สิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นครับ เพราะว่าดูเหมือนผู้ชายคนนั้นจะเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองกำลังโดนแอบมอง อยู่ดีๆเขาก็ค่อยๆหันหน้ามองมาทางบันได ภาพที่เห็นมันทำให้คุณจิตต้องตกใจอย่างสุดขีดเลยครับ เพราะว่าใบหน้าด้านขวาของเขามันยุบหายไป เต็มไปด้วยของเหลวสีแดงแหลกเละไม่เป็นชิ้นดี ดวงตาแข็งกร้าวจ้องมองมาสบตากับเธอเข้าเต็มๆคุณจิตเองเห็นแบบนั้นเธอก็ได้แต่ยืนอึ้งครับ ตกใจกับภาพที่เห็น หัวใจเต้นรัวและไม่กล้าขยับตัวแม้แต่น้อย ผู้ชายคนนั้นค่อยๆยกมือขึ้นช้าๆแล้วก็บรรจงเคาะลงบนประตูหน้าห้องของเธอ ก๊อก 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 ด้วยท่าทางที่นิ่งเฉย และทันทีที่เขาเคาะเสร็จเขาก็เลือนหายไปต่อหน้าต่อตาคุณจิตบอกว่าตอนนั้นเหมือนตัวเองตกอยู่ในภวังค์เลยนะครับ ยืนตัวแข็งอยู่ตรงบันไดนานหลายนาทีเลยทีเดียว เธอไม่กล้าแม้แต่จะเดินต่อต้องนั่งลงรอจนแน่ใจว่าทุกอย่างมันสงบลงแล้วเธอบอกว่าในใจตอนนั้นเธอเองก็อยากจะหนีไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ แต่เมื่อคิดไปคิดมาเธอก็ไม่รู้จะไปไหนที่พักเดียวที่เธอมีอยู่ก็คือห้องพักห้องนี้แหละครับ สุดท้ายแล้วคุณจิตจึงตัดสินใจค่อยๆก้าวเท้าเดินเข้าไป ไขกุญแจห้องด้วยมือที่สั่นไปหมด คืนนั้นคุณจิตไม่ได้นอนเลยนะครับเพราะเธอได้แต่กลัวว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะโผล่เข้ามาในห้องแบบที่เธอไม่ทันได้ตั้งตัว เช้าวันต่อมาคุณจิตตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงของเรื่องนี้ครับ เธอเดินลงไปที่ร้านข้าวใต้ตึกและเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเจ้าของร้านที่ชื่อว่าป้านิ่มฟัง ป้านิ่มเองได้แต่นั่งฟังเงียบๆสีหน้าแกดูไม่แปลกใจสักเท่าไหร่ ก่อนที่แกจะพูดกลับมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า อยากรู้ใช่ไหมว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เขาคนนั้นเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่เคยเช่าห้องนั้นอยู่กับแฟน อยู่มานานหลายปีแล้วล่ะ เป็นคนเงียบๆแต่นิสัยดี ชอบออกไปวิ่งรถในตอนกลางคืนและกลับมาที่ห้องในช่วงเวลาตีหนึ่งกว่าๆของทุกวัน แต่มีอยู่วันหนึ่งเขาประสบอุบัติเหตุ ถูกรถสิบล้อชนจนเสียชีวิตอยู่ห่างออกไปจากจุดนี้แค่เพียงไม่ถึงสองกิโล คิดว่าเขาน่าจะกำลังกลับมาที่ห้อง ส่วนเสียงเคาะที่ได้ยินทุกคืนก็เป็นเสียงที่ผู้ชายคนนั้นมักจะเคาะเรียกแฟนให้ลุกมาเปิดประตูให้นั่นแหละ สิ้นสุดประโยคนั้นคุณจิตบอกว่าเธอเองขนลุกไปทั้งตัวเลยนะครับ เรื่องราวทุกอย่างถูกเฉลยในทันที ป้านิ่มได้เล่าให้ฟังต่ออีกด้วยว่า หลังจากที่ผู้ชายคนนั้นเสียไปแล้วก็มักจะมีคนที่พักอยู่ที่ชั้นสามพบเห็นว่าเขาเนี่ยกลับมาที่ห้องในช่วงเวลาเดิมของทุกคืน มายืนอยู่ที่หน้าประตูเคาะสามครั้งแล้วก็เลือนหายไป มันเลยทำให้ทุกคนหวาดกลัวกันมากและไม่มีใครกล้าพักอยู่ที่ชั้นนั้นอีก เป็นที่มาที่ว่าทำไมชั้นสามถึงเป็นชั้นร้างและไม่มีคนกล้าอยู่ หลังจากที่พูดคุยกับป้านิ่มเสร็จคุณจิตก็ไม่รอช้าเลยครับ เธอรีบเดินเข้าไปที่ออฟฟิศและพูดคุยกับคุณป้าเจ้าของทันที ซึ่งทางแกก็ยอมรับนะครับว่ามันเคยมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆ สุดท้ายแล้วบทสรุปของเรื่องนี้จบลงตรงที่คุณจิตได้ย้ายลงมาอยู่ที่ชั้นหนึ่งแทนนะครับ ย้ายในวันนั้นทันทีเพราะว่าบังเอิญมีห้องว่างพอดีและทางคุณป้าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็ได้ตกลงที่จะให้เธอจ่ายราคาค่าเช่าในราคาเดิมนะครับนั่นก็คือ สองพัน บาทโดยที่ไม่ขึ้นค่าเช่าแต่อย่างใด หลังจากวันนั้นคุณจิตก็ได้พักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เป็นเวลาหนึ่งปีด้วยกันนะครับ เมื่ออยู่จนครบสัญญาเธอก็ทำการย้ายออกมา ซึ่งเธอบอกว่าตลอดเวลาที่เธอพักอยู่ที่นั่นเธอมักจะได้ยินหลายๆคนพูดกันนะครับ ว่าหลังจากนั้นก็มีคนขึ้นไปพักที่ชั้นสามแต่ไม่ว่าใครขึ้นไปพักที่นั่นก็ไม่มีใครสามารถอยู่ได้ เพราะได้พบเจอกับผู้ชายวินมอเตอร์ไซค์คนนั้นแทบทุกคน และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณจิต มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า มากันอีกแล้วนะครับสำหรับห้องพักราคาถูกเชื่อกันหรือยังล่ะครับว่าบางทีของถูกมันก็มักจะมีของแถมตามมาให้ด้วย แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่าคุณจิตเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าทำไมห้องพักมันราคาถูกแปลกๆนะ เธอเองเอะใจแล้วแท้ๆแต่สุดท้ายแล้วก็ยังเข้าไปพักอีกจนได้ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งแล้วมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเธอก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกห้องไหนก็ได้แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไปแจ็คพอตเลือกห้องที่มีประวัติซะอย่างนั้นมันก็เป็นคำพูดที่ไม่ผิดคำเลยนะครับว่าของแบบนี้มันแล้วแต่คนจริงๆครับ ดวงคนจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอแหละครับ โชคชะตาได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ